ยืนยันแล้ว OnePlus Ace สาม วี จะใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ชิปตัวแรงที่ยกเอาเทคโนโลยีของ Snapdragon แปด Gen สาม มาเกือบหมด เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ OnePlus Ace สาม วี สมาร์ทโฟนตัวกลางรุ่นใหม่ ที่ว่ากันว่าจะใช้ชิปตัวแรงอย่าง Snapdragon เจ็ด Series ที่แรงไม่แพ้ระดับเรือธง ล่าสุดครับ ทาง OnePlus ก็ยืนยันทางการแล้วครับว่ารุ่นนี้จะใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม จริงครับ โดยทาง OnePlus ได้โพสต์ผ่านไวโบยืนยันเรื่องนี้พร้อมกับอวดสรรพคุณของชิปเซต Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ไว้อย่างละเอียดว่ายกเอาเทคโนโลยีและประสิทธิภาพมาจาก Snapdragon แปด Gen สาม หลายด้านเลยครับ เช่น สถาปัตยกรรมเรือธง อาร์ม แบบเดียวกันกับ Snapdragon แปด Gen สาม เทคโนโลยีกระบวนการ สี่ นาโนเมตร เป็นแบบเดียวกันกับ Snapdragon แปด Gen สาม มี ซี พี ยู แกนหลักเป็น Cortex เอ็กซ์ สี่ แบบเดียวกันกับ Snapdragon แปด Gen สาม ความสามารถในการอ่านและเขียนหน่วยความจำแบบเดียวกันกับ Snapdragon แปด Gen สาม และความสามารถในการสื่อสารระดับเรือธงเหมือนกับ Snapdragon แปด Gen สาม เรียกว่าเป็นชิปที่น่าสนใจมากเลยนะครับ และการที่ OnePlus Ace สาม วี จะเลือกใช้ชิปตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเช่นกันครับรายงานคาดการณ์ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะรีแบรนด์ใหม่เป็น
ตามครับ
OnePlus Nord สี่ หรือ ห้า ในเวอร์ชัน global ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจได้ลุ้นสัมผัสกับชิปเซ็ตตัวแรงเช่นกันครับ คาดว่า OnePlus Ace สาม วี จะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้ หลังจากที่ Qualcomm เปิดตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ครับ